สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าสมาแน่นำกอดฮัดครับโหลดในสวีเดนนะคะเราอยากพาพี่น้องเอ้ยแข่งแรนส์ฮัดอันนี้ขึ้นฮัดให้ลูกสาวเนาะค่ะส่วนตัวแม่ก็ได้มาแล้วเกือบสามปีแล้วเนาะค่ะการฮัดคำโลดของสวีเดนนี่มันต้องมีกฎระเบียบหลายขั้นตอนค่ะได้พี่น้องเด้อฮอกสิมาหัดครับตามถนนหรือว่าอยากแข่งเรนส์นี้บ่ได้ได้พี่น้อง ันต้องมีการอบรมป็นกขรบระตองขับรถย้ายน่อยหาปีแต้องมีโรงเรียนมีการสอบใล้พี่น้องเด้อบ่เบแล้วน้ำตาสีไหลค่ะก็จะมาในน้ำวิธีการเหตุจังไหนที่หาจุดห่งในประเทศสวีเดนได้นะคะก็จะเข้าข้วแล้วกเขียนให้เบิ่งเป็นเทคเนาะค่ะมณมันก็ส่ปมาณนี้อต้องมีอายุ16บปีขึ้นไปนะพี่น้องต้องขับกับคู่คู่ก็คือคู่ที่โรงเรียนหรือว่า คู่ที่เคยขับรถมา่อแล้วยะว,ว,ว่าคนเฮาเนี่ยแะค่ะที่ว่าขับรถมืแล้วหาปีเนาะค่ะต้องาักได้คุเตรียน